สวัสดีครับกับเช้าสายๆวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ครับ วันนี้สวนบัวสุบรรณเฮา จะมา แต่งกิ่งพุทราครับ นี่ หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วเฮาก็ จะมาแต่งกิ่งครับ กิ่งแรกเลยครับ ครับ ก็ตัดไปละสองกิ่งครับ ก็จะมาเริ่มตัดอีก ครับ คนสวนก็เหมือน ความรักก็เหมือนกับคนสวน ถ้าวันไหนต้นไม้ยั่วยวน คนสวนก็ต้องฟันครับ แต่นี่บ่ได้ฟันครับ เลื่อยถิ่มครับ สวนบัวสุบรรณของเฮา แต่งกิ่งพุทราวันนี้ แล้วผมจะพาไปเบิ่ง ต้นที่ผมแต่งแล้วครับ ครับต้นที่ผมตัดแต่งแล้วครับ ต้นพุทรานมสดครับ พาไปเบิ่งครับ ต้นหนึ่งที่ตัดแต่งครับ ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ